ฟังให้ชัดนะ ทุกข์คือความไม่สบายกายไม่สบายใจ ชาวโลกเป็นทุกข์กายแล้วมันก็มักจะเลยลามไปทุกข์ใจด้วย หนามตำหน่อยที่เท้า ก็เจ็บที่เท้าก็เอาละ มีรอยแผลเป็นที่เท้าก็แล้วไป แหมถ้ามีรอยเป็นแผลเป็นที่แก้มสักหน่อยเนี่ย โอ้โห จะตายได้ แม้แผลจะหายแล้วก็ตาม นั่นทุกข์กายยังไม่พอทุกข์ใจอีกเลย แต่ว่า พระอรหันต์ท่านมีความทุกข์ทางกายไหมมีไม่ได้ฉันข้าวยังไงก็เป็นทุกข์ แต่ทุกข์แค่กาย ท่านไม่ได้ทุกข์ใจ โดนแดดโดนลมโดนฝนท่านเป็นทุกข์ไหมเป็นทุกข์ไม่ใช่เฉพาะคนพระอรหันต์ก็เป็นทุกข์ แต่ว่าก็ทุกข์แค่กายสำหรับผู้ที่หมดกิเลสแล้ว ไม่ทุกข์เข้าไปถึงใจ นั่นมีแค่นี้เอง แต่ชาวโลกทุกข์ทั้งกายทุกข์ทั้งใจ แต่ว่าใครที่ฝึกตัวมาดี ก็จะเลียนแบบพระ อรหันต์คือทุกข์กายก็คือทุกข์กาย แต่ว่าไม่ยอมทุกข์ใจด้วยก็มี เช่น เศรษฐีในอดีต เมื่อข้าวปลาอาหารฝืดเคืองในโลกนี้ เหลือข้าวมื้อสุดท้ายนะ หุงจะกินอยู่แล้ว เห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเสด็จมา ข้าวมื้อนั้นที่จะกิน ไม่กินเลย ตักบาตรให้พระปัจเจกพุทธเจ้าหมดเลย พระปัจเจกท่านจะแบ่งกลับมาให้ไม่เอา พระคุณเจ้าโปรดโยมเพื่อชาติหน้านะชาตินี้นะ ถึงได้กินอีมื้อนี้นะ พรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ตายอยู่ดี ถวายทั้งหมดเนี่ย พระคุณเจ้าไป พระคุณเจ้าจะได้อยู่แล้วไปโปรดชาวโลกที่แว่นแคว้นแดนอื่นต่อไป พวกข้าพเจ้าจะตายก็ให้มันตายไปนะ ก็ทุกข์กายไหมทุกข์ ทุกข์ใจไหมทุกข์เหมือนกัน ไม่ถึงกับทุรนทุราย ยอม ข้าวมื้อนี้จะกิน ไม่กิน ถวายพระไปเลย เพราะยังไงก็อย่าตายแล้ว ให้พระท่านมีเรี่ยวแรงอยู่ไปโปรดชาวโลกต่อไป อะไรเหล่านี้เนี่ย มีตัวอย่างในอดีตเอาไว้ให้ดูแล้ว ถ้าเราได้ศึกษาแล้ว เราจะรู้จักวางตัวได้ถูกเอง มันก็เป็นประโยชน์ในชีวิตของเรา เพราะฉะนั้น เมื่อมีรามีทุกข์อะไรขึ้นมา ก็จะได้ไม่โวยวายเกินเหตุไป คิดอย่างนี้แล้วก็ไม่ได้จองเวรใคร มีแต่จะระมัดระวังตัวเองยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น อย่างนี้ มันจึงจะเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส